รับแซ่บเถอะเนาะเนาะ โปดท้องอึงลึงอยู่เนี่ย สวัสดีค่ะ มาเยี่ยมนะคะ ยาย บาโต นี่เด้ โอ้ย หลับแม่ เอิ้นหาก็บ่ได้ยิน เฮ้ย ตื่น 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 ปาดเห็บพุ่นน่ะนะ เห็บจนแล่น สวัสดีค่ะ ปอดโถ ปาดโถ เอาละบาด
เด็กอินใจที่ตุ้ยมือที่นี่ เรื่องตุ้ยมือเนี่ย
แต่เอากินเอาไว้ กินเอาไว้ เอาไว้
เบ่งเบ่งมือเลย
ปอนอนฝันหวานขนาดเลยเนาะนี่เนาะ
อันนั่นเป่ากำนัน
เออ มันฝันเลยแหละอันสั่นนะ พุ่นน่ะ ฝันหวานอีหลีแหล้ว เอิ้นก็บ่ได้ยินเนาะ เอ้ย ว่าจั่งใดนี่ เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีค่ะ
เอ้ย อีด้วย
โอ้ ตื่นแล้วตัวพุ่น อ้าว เฮ้ย ตื่นแล้วเฮ้ย โอ้ย
อีด้วย
ขี้เกียจท้องแท้นี่ หึ น่าแซ่บหลายบ่ เพื่อน
อีด้วย อีด้วย
โอ้โห โอ้โห เพื่อน เอา
อีด้วย
รถในระเบิด กระยายบาแตดอ่อน 120,000
ปั่นไปแล้วบัดนี้
เพราะว่าประมือเมินมาจบ
แน่ อันเปิดเชื่อจังไง
เมื่อยนอน
กระยายบาแตดอ่อนแท้ปะแกน
มาได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ได้
จับคนนะ
เพิ่นเย็นเด้ ตรงนี้เพิ่นเย็นเด้นี่เด้ เพิ่นเย็นแหละ ฮะ บ่สนใจนอนต่อเพิ่นน่ะ นอนแซ่บ เอ้า บาดนี้ หึ ว่าแนวใด
สิดังบ่เก่งเนาะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พวก
กำแพงอีกนะ กำแพงปานนี้ธนาคารเปอร์เซ็นต์
หึ โตคืออ้วนอุกปุกเลยนี่ เนาะ อ้วนแฮง ปาด โตเพิ่นอ้วนแฮง เพิ่นย้ายที่เลย ว้า
จะกำลังกิ๊ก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 
แม่ โอ้โห จอแน่บางตอน อีตาอันห้วยที่ได้อันกันได้ อันกรุเลยนี่ เพี่อันก็กรุเลยนี่ ความสุขขนาดนั้นนั่น บ่สนใจดอกค่ะ ว่าซั่น
ไปสนใจ
โอ้ เนี่ย บ่สนใจดอกว่าซั่น เอาต่อ
เมื่อกี้ละมันสนใจจะงวกลิ้นกันเนาะ
แน่ ปัว
ใครพูดอะไรก็ต้องพูดออกไป
เออ เนาะ โอ้ เนาะ หันหลังใส่อีกเนาะ อุตส่าห์มาเล่นนำเนาะ หันหลังให้เลย วัน ปวด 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 มันมืดเลย
กับลูกไปไหน
อยู่ไผอยู่มันเลยแหละเพิ่น โอเคเนาะ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะคะเด้อ อยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งให้มาดามเมืองโพธิ์ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ